ใครที่เพิ่งเปิดช่อง YouTube นะคะ ผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 คน แล้วก็ยังไม่ผ่านกฎเนี่ย แต่ว่าอยากทำการไลฟ์ใน YouTube เนาะ ในคลิปนี้นะคะ อิงจะมาบอกวิธีการไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เราเข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า youtube.com ค่ะ คือทาง YouTube เขาบอกว่าการไลฟ์ในโทรศัพท์มือถือนะคะ จะทำได้ต่อเมื่อมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ผ่านกฎตรงนี้นะคะ เราสามารถไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ได้นะคะ นั่นก็แปลว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะไลฟ์ในโทรศัพท์มือถือ แต่ว่าเรายังไม่ผ่านกฎ เราจะต้องมาทำให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นรูปแบบของคอมพิวเตอร์ก่อน ให้เรามากดที่รูปประจำตัวของเรานะคะ แล้วก็เลือกช่องที่ยังไม่ผ่านกฎค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอิงจะเอาช่องนี้ละกันนะคะ ที่มี Subscribe 1 คน จากนั้นนะคะให้เรากดที่จุด 3 จุด เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราขยาย แล้วมาดูตรงข้างบนนี้ค่ะ เขาจะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็เป็นรูปกล้องวิดีโอเนาะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ จากนั้นเขาจะมี Go Live ให้เรา แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย รอเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่บอกว่าเบราว์เซอร์ปัจจุบันของเราเนี่ยไม่รองรับการสตรีม วิธีแก้นะคะ ให้เรากดที่ปุ่มแชร์ค่ะ จากนั้นนะ Copy Link นะคะ แล้วทีนี้เราก็กลับไปที่ Google Chrome ปกติค่ะ ตรงช่องค้นหานะคะ ให้เราเนี่ยวางลิงก์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นี้ลงมา แค่นั้นนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็แจ้งเตือนมาว่าไม่สามารถสตรีมสดได้ในขณะนี้เนาะ เราก็กดเปิดใช้งานค่ะ ปัญหานี้เนี่ยจะเกิดในกรณีที่ช่องของเรายังไม่ได้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็ให้เรานะคะมากดที่ตรวจสอบค่ะ ก็จะเด้งไปเด้งมานิดนึงนะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการใส่โทรศัพท์ของเรานะ และกดรับรหัสนะคะ โอเค ทีนี้เขาจะส่งข้อความมาในโทรศัพท์ของเราค่ะ กดวางและกดส่งได้เลยนะคะ ตอนนี้เรายืนยันหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเรากดกลับไปที่หน้า stream ของเราค่ะ เรามาหน้านี้นะคะ กด Go Live เหมือนเดิมค่ะ ให้เราทำการกดแชร์นะคะ เครื่องหมายข้างบนตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะ ทีนี้นะคะเราเข้าไปใน Chrome ค่ะ ช่องค้นหาตรงนี้นะคะ ให้เราวางลิงก์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นี้ แล้วจากนั้นนะคะ เขาจะบอกว่าการ stream ของเราเนี่ยสำหรับช่องที่ยังไม่ผ่านกฎแล้วอยากจะ stream ในโทรศัพท์มือถือนะ จะพร้อมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ก็แนะนำว่าให้มากดตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนวันที่เราอยากจะ stream หรือว่าอยากจะไลฟ์สดใน YouTube เนาะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบไหน
24 hours later.
หลังจากผ่านไป 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาใน Google Chrome เหมือนเดิมค่ะ แล้วจากนั้นนะ ช่องค้นหานะคะ ก็ทำแบบเดิมค่ะ พิมพ์คำว่า youtube.com นะคะ โอเค จากนั้นเนาะ กดที่จุด 3 จุดค่ะ เลือกเป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ เราจะทำซ้ำกับขั้นตอนเดิมเลยนะคะ จากนั้นตรงเครื่องหมายบวกเนาะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปแล้วก็เลือกถ่ายทอดสดค่ะ โอเค ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราทำแบบเดิมค่ะ กดแชร์นะคะ เลือกคัดลอก URL นะ จากนั้นกลับมาที่ Chrome ค่ะ แรกๆอาจจะรู้สึกยุ่งยากนะ แต่ว่าขั้นตอนมันก็ซ้ำๆแบบนี้แหละ กดวาง URL ที่เราคัดลอกมาเลยนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะมี 2 ตัวเลือกให้เราค่ะ คือ 1 คือการไลฟ์ตอนนี้เลย 2 คือการกำหนดเวลาเอาไว้นะคะ ถ้าเราอยากจะไลฟ์ตอนนี้เนาะ ก็ให้เรามากดที่เริ่มในตอนนี้ค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีให้เราใส่รายละเอียดของไลฟ์ค่ะ คล้ายๆกับเวลาที่เราจะอัปโหลดคลิปแหละ ก็จะมีทั้งการตั้งชื่อคลิปนะคะ การใส่คำอธิบายใต้คลิป เราก็ลองมาตั้งดูค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอิงจะใส่คำว่า test ละกันนะคะ ทั้งในชื่อแล้วก็ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ จากนั้นนะคะ ถ้าใครเตรียมรูปปกคลิปลงมาแล้วเนาะ เราก็มาใส่ที่อัปโหลดรูปภาพขนาดย่อค่ะ จากนั้นนะคะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ ถ้าเราไม่ได้ทำไลฟ์นี้ขึ้นมาสำหรับเด็กๆเนาะ เราก็กดที่ไม่ นะคะ จากนั้นกดถัดไปข้างล่างค่ะ ในแท็บต่อมานะคะ จะเป็นการปรับแต่ง คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้การไลฟ์ของเราเนี่ยมีการแชทสดด้วยเนาะ เราก็มาติ๊กถูก ตรงนี้นะคะ ส่วนโหมดผู้เข้าชมเนี่ย คือในกรณีที่ช่องของเราเปิดการรับสมัครสมาชิก เราสามารถมาตั้งค่าได้ว่าการไลฟ์ในครั้งนี้เราจะทำสำหรับให้สมาชิกดูแค่นั้น หรือเราจะทำให้คนทั่วไปดูนะคะ ถ้าเราจะทำให้สมาชิกดูเนี่ยก็มากดที่ข้างล่าง แล้วจากนั้นกดถัดไปค่ะ เรามาดูที่ความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าเราจะถ่ายทอดสดแบบให้ทุกคนเห็นเป็นสาธารณะเนี่ย เราก็เลือกแบบเป็นสาธารณะเนาะ แต่ถ้าเราอยากจะทดสอบดูก่อน สมมุติว่านี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเราอะไรเงี้ย แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราก็มาเลือกแบบเป็นส่วนตัว แล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ พอมาหน้านี้นะคะ เขาจะสรุปรายละเอียดทั้งหมด ก็จะมีทั้งรูปภาพขนาดย่อเนาะ ชื่อคลิปนะคะ รวมไปถึง หมวดหมู่ของการไลฟ์ ถ้าเราได้ตั้งเอาไว้เนี่ย เขาก็จะมาโชว์ตรงนี้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขนะคะ เราก็กดที่ปุ่มแก้ไขได้เลย แต่ถ้าเราอยากจะ ลองถ่ายทอดสดดูละ เราก็กดที่ปุ่มสีฟ้าค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะ รอเขาประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงมุมบนเขาจะบอกว่าเราได้ไลฟ์ไปแล้วกี่นาที แล้วก็มีคนดูเท่าไหร่ มีคนกดไลค์เท่าไหร่นะคะ แล้วทางฝั่งทางขวามือเนี่ยก็จะมีแชทสดขึ้นมา คือถ้าคนดูเนี่ยมีการคอมเมนต์อะไรนะคะ จะขึ้นมาในฝั่งขวามือค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ถ้าเราเรียบร้อยแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ อยากจะปิดละ ให้เรามาดูที่ปุ่มข้างล่างนะคะ เขาจะมีหยุดการถ่ายทอดสด ที่เป็นปุ่มสีแดงนะ เราก็กดลงไปได้เลยค่ะ